อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม ร็อบบิศเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราจะเจอกันนะครับ ครูขอเรียนเบื้องต้นนะครับตอนนี้ทางโรงเรียนนะครับให้เราเรียนทุกวิชาแล้วนะครับนักเรียนจะเจอครูนะครับ2วิชาด้วยกันนะครับนั่นก็คือ1วิชาอากีดะห์2วิชาอัตตารีคนะครับจำไว้นะครับว่า ทางโรงเรียนเนี่ยให้เราเรียนนะครับ เกือบทุกวิชาและนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับหรือว่านักเรียนป .6 เนี่ยจะเจอครู2วิชาด้วยกันนั่นก็คือวิชา อากีดะห์และก็วิชาอัตตารีคนะครับวิชาอัตตารีคนะครับจะพูดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอัลอิสลามนั่นเองนะครับอ้าวก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาครับ อ่านดุอานะครับ พร้อมๆกันเพราะการอ่านดุอานั้นจะทำให้เรานั้น มีความสิริมงคลนะครับมีความบารอกัตในการเรียนการสอนของเรานะครับนักเรียนจะทำอะไรนะครับก็คือขอย้ำนะครับให้นักเรียนอ่านดุอาก่อนนะครับเพราะที่จะให้การงานของเรานั้นมีความสิริมงคลนั่นเองอ้าวนี่อ่านดุอาพร้อมกันนะครับหันหน้าไปทางที่บัลลังก์นะครับยกมือเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุดอะลัยนา มินคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีนนะครับอ้าวนะครับวันนี้นะครับบทที่1เลยนะครับ บทที่1นะครับหน้า1เลยนะครับมีหนังสือเปิดหน้าหนังสือเลยนะครับวิชาอัตตารีคนะครับหน้า1เลยนะครับจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง เผ่ากุเรชและปีช้างนะครับเรื่องเผ่ากุเรชและปีช้าง เผ่ากุเรชและปีช้างนะครับเขาบอกว่า ท่านนบีเกิดในยุคญาฮิลียะห์ญาฮิลียะห์แปลว่าอะไรครับเป็นยุคแห่งความโง่เขลาเป็นยุคที่ยังไม่มีท่านนบีท่านใดนะครับมาประกาศศาสนาอันหมายความว่ายุคญาฮิลียะห์นั้นเป็นยุคซึ่งที่ว่างเว้นนะครับยังไม่มีท่านนบีท่านใดมาประกาศศาสนาอิสลามนั่นเอง นะครับ ดูยุคญาฮิลียะห์พวกเขาได้ทำอะไรดูครับหนึ่งพวกเขานั้นได้กราบไหว้เจวิตรูปปั้น ยุคญาฮิลียะห์นะครับเขาทำให้เขาดื่มเหล้า นะครับ อันหมายความว่านะครับเวลาพวกเขาเนี่ยนะครับ ยุคญาฮิลียะห์เนี่ยพวกเขาจะมีการสู้รบเขาระหว่างเผ่าต่อเผ่า นะครับเวลาเผ่าไหนแพ้เนี่ยนะครับ กลับมาเนี่ยพวกเขาก็จะดื่มเหล้ากัน นะครับหรือเขาบอกว่า เวลาเผ่าไหนแพ้เนี่ยนะครับเขาก็จะจับลูกผู้หญิงเนี่ยไปเป็นเชลยนะครับเวลา นะครับจับลูกผู้หญิงเป็นเชลยแล้วกลับมาเนี่ยนะครับเขาได้รับความพ่ายแพ้กลับมาเขาก็ต้องกินเหล้า นะครับเราดูสังคมเราดูหนังละครนะครับว่าทำไมนะครับว่าหนังละครเนี่ยนะครับ ที่เราดูกันนะทำไมเขาต้องกินเหล้าสาเหตุก็คือการเครียด นะครับทำไมยุคญาฮิลิยะห์เนี่ยนะครับเขากำลังกินเหล้ากันก็คือหนึ่งสาเหตุก็คือเขาเครียดนะครับในเมื่อว่า ยุคญาฮิลิยะห์เนี่ยนะครับเผ่าต่อเผ่าทำสงครามกันในเมื่อว่าเผ่าไหนแพ้เนี่ยนะครับพวกเขาก็เกิดความเครียดกลับมาก็ต้องดื่มเหล้าหรืออีกรายงานหนึ่งเขาก็บอกว่า เผ่าต่อเผ่าเนี่ยนะครับสู้รบกันนะครับและก็เผ่าไหนเนี่ยนะครับส่วนมากแล้ว เผ่าหนึ่งชนะเนี่ยนะครับจะเอาลูกผู้หญิงนะครับไปจับเป็นเชลยนะครับ จะทำให้ นะครับ เผ่าซึ่งที่ถูกเผ่าซึ่งที่ ลูกผู้หญิงเนี่ยนะครับถูกจับเป็นเชลยเนี่ยนะครับเกิดความเครียด เสร็จก็คือเขาดื่มเหล้านั่นเองนะครับยุคญาฮิลิยะห์หนึ่งก็คือกราบไหว้รูปปั้นสองก็คือการดื่มเหล้า สามก็คือการเล่นการพนันนั่นเองในยุคญาฮิลิยะห์สี่ก็คือฝังลูกผู้หญิงทั้งเป็นในยุคญาฮิลิยะห์ยุคแห่งความของเขาทำไมต้องฝังลูกผู้หญิงทั้งเป็นครับ พวกเขาคิดว่าถ้าหากว่าลูกผู้หญิงเนี่ยเกิดมาเนี่ยจะนำความยากจนมาสู่เขาฟังนะครับ ยุคญาฮิลิยะห์เนี่ยนะครับทำไมเขาต้องฝังลูกผู้หญิงนะครับเมื่อลูกผู้หญิงเกิดมาเขากลัวว่าลูกผู้หญิงเนี่ยเวลาเกิดมาเนี่ยจะนำความยากจนมาสู่ครอบครัวเขานั่นเองจำไว้นะครับว่ายุคญาฮิลิยะห์เนี่ยยุคแห่งความโง่เขลาเนี่ยพวกเขาทำอะไรด้วยครับหนึ่งพวกเขาได้กราบไหว้รูปเจเวตสองพวกเขาทำอะไรครับดื่มเหล้าสามพวกเขาเล่นการพนันสี่พวกเขาฝังลูกผู้หญิงทั้งเป็นเพราะช่วงเนี้ยนะครับเป็นช่วงซึ่งที่อัลลอฮ์ยังไม่เอาโทษเพราะยังไม่มีท่านนบีนะครับมาประกาศศาสนานะครับนบีอีซานะครับแล้วก็ว่างเว้นเลยนะครับยัง จากท่านนบีอีซาเนี่ยนบีอีซามาปุ๊บก็ว่างเว้นเลยยังไม่มีท่านนบีมาประกาศศาสนาเขาเรียกว่ายุคญาฮิลิยะห์เป็นยุคซึ่งที่อัลลอฮ์ตาลาไม่เอาโทษเพราะว่าเป็นยุคซึ่งที่นะครับยังไม่มีท่านนบีไหนมาประกาศศาสนานั่นเองนะครับอ้าวเขาบอกว่า ท่านนบีนะครับเกิดมานะครับในเผ่ากุเรชนะครับสองเหตุการณ์ที่ท่านนบีเกิดนบีเกิดในวันจันทร์ที่12เดือนรอบิอุลอาววัลปีช้างคริสตศักราช570อันหมายความว่าท่านนบีเกิดวันจันทร์ที่12เดือนรอบิอุลอาววัลปีช้างคริสตศักราช570นะครับเกิดที่เมืองมักกะฮ์ จำไว้นะครับว่าท่านนบีเนี่ยเวลาเกิดนบีก็เกิดวันจันทร์ที่12เดือนรอบิอุลอาวัลนบีเสียชีวิตนบีก็เสียชีวิตวันจันทร์ที่12เดือนรอบิอุลอาวัลนะครับก็ครูเกิดมาครูก็เห็นท่านนบีท่านเดียวนะครับวันเกิดกับวันตายเนี่ยวันเดียวกัน นะครับวันที่เดียวกันและก็เดือนเดียวกันนะครับอ้าวเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่นบีเกิดนะครับเป็นปีที่กษัตริย์ชื่อว่าอับรอฮะและกองทัพเขากองทัพทหารและกองทัพช้างเขาเนี่ยบุกมาเข้าโจมตีและทำลายกะบะห์แต่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะฝูงนกนะครับ จำนวนมากนำก้อนหินมาขว้างใส่กองทัพช้างนะครับก็คือเป็นช่วงที่ท่านนบีเกิดนะครับก็คือกษัตริย์อับรอฮะเนี่ยนำกองทัพทหารและกองทัพช้างมาทำลายกะบะห์ทำไมครับกษัตริย์อับรอฮะเนี่ยนำกองทัพช้างและ กองทหารเขามาทำลายกะบะห์เพราะมีอาหรับอยู่คนหนึ่งนะครับไป ปัสสาวะหรือว่าไปอุจจาระในโบสถ์ของเขาทำให้กษัตริย์อับรอฮะนี่โกรธนะครับกษัตริย์อับรอฮะเนี่ยเป็น นับถือศาสนาคริสต์นะครับเพราะ คนคริสต์เนี่ยนะครับก็เข้าโบสถ์นะครับทำให้อับรอฮะเนี่ยโกรธชาวอาหรับนั้นมากเลยยกกองทัพช้างเนี่ยนะครับจะไปทำลายกะบะห์จะไปทำลายกะบะห์เนี่ยนะครับโดยมีปู่ท่านนบีนะครับชื่อ อับดุลมุตตอเลบบอกจะไปทำลายกะบะห์เลย ห้ามและกษัตริย์อับรอฮะไม่เชื่อฟัง และอัลเลาะห์ตะอาลานะครับได้ส่งนกนะครับที่ส่งนกว่า นกเนี่ยนะครับส่งนกเนี่ยมาจากนรกซิจีนนะครับนกนั้นก็ คาบก้อนหินมาแล้วก็ขว้างไปใส่ที่กองทัพช้างของอับรอฮะจนกระทั่งว่า กองทัพช้างและก็กองทัพทหารของอับรอฮะเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดเลย นะครับนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ท่านนบีเกิดนะครับมีกษัตริย์คนหนึ่งชื่อว่าอับรอฮะเนี่ยนะครับนำกองทัพทหารและกองทัพช้างนะครับมาทำลายกะบะห์แต่ไม่สำเร็จอัลเลาะห์ตะอาลานะครับได้ นะครับส่งนกมานะครับที่นรกซิจีนนะครับนกนั้นก็คือขว้างนะครับ ใช้หินขว้างนะครับ กองทัพช้างและกองทัพทหารนั้นจนเสียชีวิตนั่นเองนะครับอ้าวสาเหตุทำไมเรียกว่าปีช้างเพราะเป็นปีที่เห็นช้างซึ่งเป็นเรื่องแปลกเพราะของอาหรับไม่มีช้างเป็นปีที่ท่านนบีเกิดนะครับและก็กษัตริย์อับรอฮะก็ส่งกองทัพช้างมานะครับเพราะเป็นปีที่อาหรับไม่เคยเห็นช้างเลยแต่วันนั้นนะครับอาหรับเห็นช้างของอับรอฮะเลยเรียกว่าปีช้างเองง่ายๆนะครับอ้าวท่านนบีมูฮัมมัดเกิดนะครับ ท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยครับเกิดนะครับในตระกูลท่านนบีอิสมาอีลนะครับอันหมายความว่าท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยสืบตระกูลมาจากนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามนั่นเองนบีอิสมาอีลก็เป็นลูกท่านนบีอิบรอฮีมนั่นเองนะครับนี่ก็คือบทที่1นะครับเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องท่านนบีนั้นเป็นเผ่ากุเรชและปีช้างทำไมเรียกว่ายุคญาฮิลิยะห์พวกเขาทำอะไรกันบ้างและก็วันที่ท่านนบีเกิดมีเหตุการณ์อะไรกันบ้างนะครับสาเหตุและทำไมต้องเรียกว่าปีช้างนะครับและท่านนบีเกิดมาในตระกูลอะไรนะครับเนื้อหาวิชาการเหล่านี้นะครับนักเรียนไปดูมานะครับทำไมเรียกว่ายุคญาฮิลิยะห์มีอะไรเกิดขึ้นมาก นะครับก็ ก่อนจบ อ่านดุอานะครับตอนนี้มีโรคระบาดเกือบ 20,000 คนในประเทศไทยนะครับให้ยกขอดุอานะครับให้พ้นจากตัวเรานะครับครอบครัวเราและคนทั้งประเทศนะครับทั้งหมดในโลกนี้เลยนะครับอ่านดุอาพร้อมคุณนะครับอัลลอฮุมมะอินนี อาอูซุบิกะ มินัลบารอซี วัลจูนูนี วัลจุซามี วะมินซัยอิลอัสกอมีอ่านดุอานะครับหลังละหมาด ทุกเวลานะครับให้เราพ้นจากโรคซึ่งที่มาระบาดกับพวกเราในปัจจุบันนะครับ อ้าวมีเพลงนะครับ เพลงตอละอัล ตอละอัลบาดรุอะลัยนานะครับเดี๋ยวลองตามครูนะครับ รอซูลัลลอฮ์ ฮะบีบัลลอฮ์นบีอัลลอฮ์ ชะฟีอัลลอฮ์ طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع นะครับนักเรียนไปหัดร้องมานะครับเพลงนะซิดเพลงตอละอัลบาดรูอะไรนะก็ขอจบวิชานะครับตารีคไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าใหม่นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์